ขวดนะแล้วก็ต่อ สายออกซิเจนเข้าที่ฝาเลยก็ได้นะครับประดิษฐ์เอาก็ได้นะไม่ต้องเสียสตางค์ซื้อแต่พี่เซียนเอกชอบความสนุกของอุปกรณ์แน่นะครับนะ หลังจากนี้นะครับไข่อาร์ทีเมียที่เราเป่าไว้เนี่ยก็จะเริ่มฟักออกเป็นตัวเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มฟักออกเป็นตัวไปครบจนถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวครบหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะได้ตัวอาร์ทีเมียมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะพี่เสน่ห์ก็เป่าไปเยอะอยู่นะครับรอบนี้เป่าไปเยอะเลยนะเพราะว่าทำอนุบาลลูกปลาไหลบ่อนะครับอ่ะนี่นะครับรอสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับตัวนี้โคตรดีนะพี่เสน่ห์ว่าเหมาะนะเนี่ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยพี่ที่ที่พี่เสน่ห์ชอบมันไม่ใช่อะไรนี่ทุกคนมันมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้เราครบเซตเลยโคตรดีอะตัวเนี้ยนะเห็นปะ แน่ สนุกนะการเลี้ยงปลากัดบอกเลยนะเพื่อนๆน้องๆมันไม่ใช่เรื่องยากนะถ้าเราทำให้มันสนุกเห็นไหมเหมือนเรามีของเล่นอย่างเงี้ยแล้วพอเรามีของเล่นก็สนุกนะสนุกไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับการเป่าไข่อาร์ทีเมียนะเนี่ย เห็นป่ะช่วงเนี้ยมันเข้าหน้าหนาว ลายแดงของพี่เซนเอกทำไว้มันก็ไม่บูมนะครับพอมันไม่บูมพี่เซนเอกก็ต้องเป่าออกนะเป่าเหมือนกันนะครับนี่นะเป่าเหมือนกันนะ แล้วถ้าใครสนใจนี่นะ ชุดเป่าไข่อาร์ทีเมียเนี่ยตัวนี้เขามีมาให้ครบชุดเลยนะครับนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาล์วกันกลับตัวนี้เป็นวาล์วกันกลับนะวาล์วกันลมพวกสายออกซิเจนพวกนี้นะเนี่ยพวกในชุดนี้นะนี่เห็นป่ะพอเราเป่าครบนะพอเราเป่าครบแล้วเราได้ไข่อาร์ทีเมียที่ฟักออกเป็นตัวเรียบร้อยแล้วเราก็มาเปิดวาล์วตรงนี้นะเอากระชอนมาลองนะครับเอากระชอนมาลองเดี๋ยวครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะเมื่อเขาเริ่มฟักออกเป็นตัวเดี๋ยวพี่เสกจะมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม โคตรดีถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวพี่เสกปักตะกร้าไว้ให้ก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ชุดเป่าไข่อาร์ทีเมียนะครับอ่าแต่ตัวนี้ไม่มีไม่มีปั๊มออกซิเจนนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่านี่ครับแนะนำเพื่อนๆน้องๆนะตัวนี้ที่ได้มานะก็จะมีแค่นี้นะมีชุดเป่าไข่นะครับอ่าแล้วก็มีพวกสายออกซิเจนนะมีวาล์วกันกลับมีตัวปิดเปิดนะไอตัวอาร์ทีเมียเมื่อเราฟักออกเป็นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีชุดอุปกรณ์มาให้นะนี่มีช้อนมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้แบบนี้แต่ไม่มีปั๊มออกซิเจนนะทุกคนจะต้องมีปั๊มออกซิเจนเหมือนพี่เซนเอกนี่มีปั๊มออกซิเจนอยู่แล้วนะครับนี่พี่เซนเอกก็ต่อเพราะพี่เซนเอกเป่า ออกใส่น้ำหมักอยู่แล้วนะครับพี่เซนเอกมีสองเส้นสองสายนะมันออกมาสองสายเห็นปะพี่เอกสายหนึ่งนี่ก็คือเป่าน้ำหมักอีกสายหนึ่งพี่เซนเอกก็มาต่อเข้านี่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 ต่อเข้านี่เลยนะเห็นปะต่อเข้านี่นะครับ ขึ้นไปนี่เลย นะเห็นปะ อ่าเพราะฉะนั้นชุดที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะและถ้าใครสนใจนะไข่อาร์ทีเมียก็นี่เลยครับไข่อาร์ทีเมียนะตัวนี้พี่เสกใช้อยู่อัตราการฟักตัวดีมากๆนะครับตัวนี้นะอ่าก็เอาไปอนุบาลลูกปลานะครับแล้วก็มีที่ต้องมีก็มีอีกตัวหนึ่งนี่ที่พี่เสกใช้อยู่นะครับที่มีก็มีอีกตัวหนึ่งนี่ครับเป็นเอ่อกระชอนเดี๋ยวให้ดูนี่ กระชอนตัว